จังหวัดสตูลช่วยเหลือชายไทยวัย 48 ป่วยติดในประเทศมาเลเซีย ส่งกลับถึงบ้านอุดรธานี วันที่ 5 กันยายน 2567 ที่โรงพยาบาลสตูล อำเภอเมืองจังหวัดสตูล นายศักระ กปิลการ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล มอบหมายให้ นางสาวธัญรัตน์ ไตรพันรัชตะ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสตูล เป็นตัวแทนมอบเงินและสิ่งของ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ชายไทยอายุ 48 ปี ที่ประสบความเดือดร้อนในประเทศมาเลเซีย เป็นผู้ป่วยแขนขาอ่อนแรง ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากจังหวัดสตูล โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูล สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูล ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสตูล และโรงพยาบาลสตูล ให้การช่วยเหลือดำเนินการรับกลับประเทศไทย รักษาตัวและส่งกลับภูมิลำเนา สร้างความซาบซึ้งให้แก่ชายไทยอายุ 48 ปีเป็นอย่างมาก
ก็ท่านผู้ว่าก็ ให้ เจ้าหน้าที่ของศูนย์ธรรมประสานไป แล้วก็เจ้าหน้าที่ของจังหวัดประสานไปที่ เกาะลังกาวี เพราะว่า สำหรับ ผู้ป่วยรายนี้มีค่ารักษาอยู่ประมาณ100,000 กว่าบาท แล้วก็ให้เราไปรับแล้วก็รวมทั้งต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลของผู้ป่วยรายนี้ด้วย ท่านผู้ว่าก็เลย ให้ทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปที่ ลังกาวี ปรากฏว่า ทางรัฐบาลของลังกาวีเขาก็ ให้ความอนุเคราะห์ค่ะ เราไม่ต้องจ่ายเลย
นอกจากนี้ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสตูล ได้ประสานขอความร่วมมือศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านญาติของผู้ป่วย เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับผู้ป่วยเดินทางกลับไปจังหวัดอุดรธานี และนำผู้ป่วยย้ายทะเบียนราษฎร์ออกจากทะเบียนบ้านกลาง เข้าทะเบียนบ้านศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสตูล เพื่อทำบัตรประจำตัวประชาชน ที่สำนักงานอำเภอเมืองสตูล ด้านโรงพยาบาลสตูลได้ตรวจรักษาผู้ป่วยพบว่าผู้ป่วยเป็นโรคฮีทสโตรก มีอาการแขนขาซีกขวาอ่อนแรง และมีปัญหาด้านการสื่อสาร ไม่สามารถพูดออกเสียงชัดเจน โต้ตอบได้เป็นบางคำ แพทย์อนุญาตให้ผู้ป่วยเดินทางกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้ พร้อมทั้งมอบไม้เท้าสี่ขาสำหรับฝึกเดินกายภาพบำบัด ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ร่วมกับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสตูล ภายใต้ชุดปฏิบัติการด้านคนขอทานและคนไร้ที่พึ่ง ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน สรส.จังหวัดสตูล ให้ความช่วยเหลือนำส่งผู้ป่วยชาวไทย เดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมที่จังหวัดอุดรธานี พร้อมทั้งประสานศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดอุดรธานี วางแผนให้การช่วยเหลือต่อไป อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน